อ่ะกดแล้ว อ้าวขึ้นเรือขึ้นเรือ ขึ้นเรือ
จะให้มึงเหลือก็ไม่ได้
ไม่ใช่ อ่ะโอเค มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไอ้แข่งกับเพื่อนไอ้ มามาขอพายเรือ
โอเคโอเค
ไอ้จะไปผัก
มาเร็วมาเร็วมา อ่ะยิ้มหน่อย ยิ้มหากล้องหน่อย ซูมหน้า อ้าวผู้หญิงไปไหนอะ
ป่าบอล
มันอยู่ไกลเกินไม่เห็นหน้าอะ เรือ อ่ะ หันหัวเรือหันหัวเรือ หันหัวเรือ พร้อมไหม พร้อมไหม ขอเสียงนกหวีด
ไปล้างแขน
พร้อมแล้ว three two one go
กูจะล้างแขน
ล้างแผลอะไรเอาเรือตัวเองให้รอดก่อนยังไม่ไปเลยในเรือ ไปไหนน้องพีค น้องพีคทางนี้ เอาเรือจมแล้ว เร็ว ดูรายอะไรทางโน้นนะ เร็วกลับทางเดิมเร็วเร็ว เอา เร็วเร็วเร็วไหวไหมเนี่ยแจ็ค เอาไป โอ้โห แต่ขอบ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  อ่าปิดปิด ทีมนู้นชนะทีมน้องพีชนะ
สะใจ
แหล่ใครอ่ะกล้องใครอ่ะ ไม่รู้
หนูสะใจมากเลย
โอเค เอา กล้องใคร